で、今回もう最後に特別にこの座っている状態でお尻がどうなってるかというのも、皆さんにお見せします。
ค่ะเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูด้วยเมื่อสักครู่นี้เป็นท่านอนใช่ไหมคะว่าน้ำหนักจะถูกกดไปยังไงคราวนี้เรามาดูท่านั่งบ้างค่ะ
前回大好評で本当にクッションがちょっと売り切れになるぐらい大人気だったので、
อ๋อ ค่ะ
この座ってる状態も聞いてください。
ค่ะเพราะว่าเวลาเราแบบอยู่บ้านบางทีเราก็นั่งนานเหมือนกันนะคะแบบนั่งออฟฟิศนั่งอย่างเงี้ยก็อันเนี้ยนะคะคราวที่แล้วมาเนี่ยเป็นที่นิยมมากเลยจนของขาดไปเลยค่ะเดี๋ยววันนี้ก็เอามาใหม่อีกแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาลองให้ทุกๆท่านได้ดูค่ะ
じゃあ、座ってくれる？
ค่ะเดี๋ยวให้นายแบบลองนั่งให้ดูก่อนค่ะ
よくこういう、ちょっと固めの椅子に座ってる時にお尻がどうなってるか。
ค่ะอันนี้จะค่อนข้างแข็งนะคะเดี๋ยวเราลองดูว่าเอ๊ะถ้าเรานั่งเก้าอี้ที่มันมีลักษณะแข็งมันจะเป็นยังไง
モニターでお見せしますね。
ค่ะ
はい。こうちょっと動いてもらっていいですか？
เดี๋ยว
このお尻のこのところ、こう赤くなってるの分かりますよね。
ค่ะ
一回止まってください。
เดี๋ยวลอง
そうすると、もう一回、はい、止まってください。
ค่ะ
彼は座ってる時にこっちに傾いてます。
ค่ะคือเวลาอย่างเงี้ยเราก็จะมองเห็นเลยว่าเวลาที่เรานั่งอ่ะมันอาจจะไม่ได้มี balance ค่ะบางคนอาจจะนั่งแบบเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะอย่างในแบบก็เหมือนกันก็จะเอียงไปด้านซ้ายมากกว่าค่ะถ้าเราดูจากผลที่ออกมาจากแผ่นนี้นะ
だから座ってる時にこう傾いてるから、まあ腰が痛かったり肩が痛くなったり。
ค่ะคือในการนั่งเนี่ยถ้าเรานั่งท่าที่มันไม่ถูกไม่ได้สมดุลนะเหมือนถ้าเราเอียงไปด้านเนี้ยมันก็จะทำให้ตรงสะโพกฝั่งที่เราเอียงไปอ่ะหรือว่าบ่ามันก็จะปวดไปด้วยนะคะ
参考までに、これちょっと皆さんに、スマホよくやりますよね、今やってる人。
ค่ะและยิ่ง
スマホ。
หลายๆท่านตอนนี้เวลานั่งก็จะไม่นั่งเฉยๆนะคะจะนั่งไปดูโทรศัพท์ไปค่ะ
だいたい15度首を傾けると、首に12キロの重りがかかってる形になります。
ค่ะอันนี้เราจะลองดูเลยถ้าสมมติว่าเรายิ่งก้มมากเท่าไหร่อ่ะน้ำหนักที่คอที่เราต้องรับเนี่ยมันก็จะมากขึ้นถ้าเราก้มหน้าไป15องศาแบบรูปนี้นะคะคอของเราอ่ะก็จะรับน้ำหนักประมาณ12กิโลค่ะ
45度傾けちゃうと22キロの。
แต่ถ้าเราก้มมากกว่านั้นนะคะก้มไป45องศาเนี่ยคอเราก็จะรับน้ำหนัก22กิโลกรัมค่ะ
スマホ見てて首が辛いのってもう本当に当然なんです。
ค่ะพอดูอย่างนี้มันก็เป็นวิทยาศาสตร์นะคะเราก็จะรู้ได้เลยว่าแบบบางทีเราดูโทรศัพท์นานเกินไปแล้วเรารู้สึกปวดคอก็เป็นเพราะแบบนี้เองค่ะ
で、今座ってる時の姿勢っていうのも彼はちょっとこういう形でバランスが悪い。
ค่ะ แล้วก็ดูจากท่านนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับเวลาที่นั่งเป็นปกติไม่ได้เกร็งนะคะ จะเอียงไปด้านขวามากกว่านะคะ
で、さっきご紹介したこの Air-raschel という素材で作ったクッションを引いてみます。
ก็คือ ไม่สม ค่ะ ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองเอาตัวเบาะเนี่ยที่ทำมาจาก Air-raschel ที่เมื่อสักครู่นี้อธิบายไปนะคะ ลองมาวางก่อน
どうぞ。赤いところが消えて、もうすごく綺麗なブルー、均等なブルーになってますよね。
ค่ะคือพอเห็นแล้วเนี่ยพอเรานั่งลงบนตัวเบาะอันนี้แล้วเนี่ยมันจะไม่มีสีแดงเลย มันจะไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดที่ถูกกดมากเกินไปค่ะ ก็คือมันมีการกระจายน้ำหนักทั่วเลยนะคะ
でこれのすごいところは、ちょっと彼、いいこと左右に動いてください、こういう。
เดี๋ยวให้ลองแบบเอียงไปเอียงมา
左右にこう動いても、赤いところが一つも出てきませんよね。
พอแม้แต่ว่าเวลาที่เราเอียงไปเอียงมาซึ่งน้ำหนักมันจะตกลงไปแค่ข้างใดข้างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีจุดส่วนที่เป็นสีแดงเลยนะคะ
座ってる時にお尻に集中するような負担がないことが分かりますね。
ค่ะ แสดงว่ามันไม่มีส่วนใดแบบไม่มีตรงไหนเลยที่มันรับน้ำหนักตรงก้นของเราอะค่ะ จนมันเป็นสีแดงนะคะ